กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมกันในช่อง No Name นะครับผม No Name OPM แล้ววันนี้ฮะ ดูที่ตัวเลขพลังสิครับทุกคน 9,000,617 และในที่สุดพลังของ No Name ก็แตะ 9 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ยโคตรตึงดึงตัวตีกันอีกแล้วเซิร์ฟผม เรามาดูตัวละครแต่ละตัวกันบ้างนะครับผมว่ามีตัวอะไรกันบ้างประกอบไปด้วยอาชูล่าคาบุโตะพลัง 3 ล้าน นิดๆประมาณ3,100,000ครับผม และวันนี้เราจะมาทำ บาคุซันพลัง1,600,000โจซีพลัง1,200,000เกริวกันซูพลัง1,100,000บิสคิงพลัง1 ล้านแล้วก็ด็อกเตอร์จีนัทพลัง800,000ครับผม สิงโตสุดที่รักของโนเนมบิสคิงพลัง1 ล้านเลยนะฮะ ขนาดปั้นขำๆนะครับนี่ ด้วง5 ดาว5 ดาวม่วง เหมือนกับที่คลิปที่แล้วที่ทุกคนเห็นเลย อุปกรณ์ ของแดงครับผม อันนี้เดี๋ยวก็จะรีวิวพร้อมๆกับบิสคิงในวันนี้เลยนะครับผมมา เรามารีวิวกันดีกว่า แล้วการรีวิวในครั้งนี้ ไม่ใช่การรีวิวธรรมดานะครับเราจะมาตีบอสครับผม เอาให้โลกมันประจักษ์รู้ไปเลยว่าบิสคิงตัวไหนมันโนหนึ่ง ผมหยอกเล่นนะฮะหยอกหยอกหยอกเล่นนะฮะ หยอกท็อปเซิร์ฟเล่นเฉยๆนะครับผมพอดีรู้จักกันนะฮะ แต่เดี๋ยวขอเปิดเจ้าพวกนี้ก่อนนะครับรีวิวในวันนี้ก็จะเป็นบิสคิงตัวนี้ ขอบทองบวก3เลเวล100เอ้ยเลเวล100อะไรล่ะเลเวล85 skill limit ที่10ปลดขีด6ดาว เฮ้ย โคตรตึง ปลุกตื่น3ดาวม่วงประวัติก็ปลดประมาณนี้แล้วก็ทักษะ ปลดหน้าเดียวใส่แผ่นนี้ครับผม แผ่นเกียรติเลเวล5อันนี้เอาไว้สำหรับบิสคิงโดยเฉพาะเลย การ์ดเข็มขัด2ดาวตา1ดาว อุปกรณ์ใส่ไปโจมตีเน้นๆครับผม ดูกันนะ มาเฟียจริงๆคือถ้าเซตมาเฟียครบก็จะใส่เซตมาเฟียนะครับผมแต่ว่า ไม่มีกางเกงสีม่วงนะมันก็ไม่น่าพลังโจมตีเยอะกว่านี้ด้วยนะครับผมพลังโจมตี200,000นะ มา อะไรเด้งมา เขาแบบตัวตึงฝั่งปีศาจอะครับนานๆน่ะ <laughs> อย่างขิงเลย อ๋ออันนี้ของตรงนู้นนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้ ก็บิสคิงน่าจะอัพสุดได้แค่นี้นะตอนนี้ แต่ในอนาคตสุดกว่านี้แน่นอนครับผม ขออันนี้ก่อนเผื่อมันสุดได้อีกนิดหน่อย จะอัพสุดได้อีกนิดหน่อย เผื่อจะได้อัพสุดได้อีกนิดหน่อยนะ มา เผื่อจะสุดได้อีกนิดนึงก็ยังดีนะตอนนี้ บิชคิงของเรา นี่ ครับผมขออีกสักนิดเถอะ สิงโตลูกพ่อ ไป ไปอย่างโอ้โหพลังบวกเป็นพันน่ะ โอ้โหบวกอีก1,000บวกเยอะจริงอ่ะทุกคนโอ้โหโอ้โหแป๊กรัวๆอันนี้คือได้แน่นอนนะการันตี ไม่ได้นะอันนี้ แต่ไม่เป็นไร เท่านี้ก็พอแล้วทุกคนไป การรีวิวในครั้งนี้ มันจะทำให้ผมนั้นเสียงยิ่งนะ หนึ่งแบงค์เหลืออะไร เหลืออยู่หนึ่งแบงค์ ไม่เหลือ100 ตัว100เพชรจัดไป และทีมที่ผมใช้ PVE ตอนนี้ก็จะเป็นทีมนี้ประกอบไปด้วย เกโลกาซูปอาชูราคาบุโตะบาคุซันราชาน่านฟ้าสิงโตบิคิงแล้วก็โซนิก จริงๆนะจริงๆนี่ก็ว่าจะหาตัวอื่นมาใส่แทนราชาน่านฟ้าอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่มีตัว PVE ตัว PVE ที่มันซับ ของสายพลังได้ ผมก็เลยใส่ตัดสินใจใส่เป็นราชาน่านฟ้าไปก่อนนะ ส่วนทีมผมก็จะประมาณนี้เปิดติประมาณนี้ผมเปิดไปด้วยเกลก็ซุปเกลิวเกลิวครับผม3 ล้าน damage นะแล้วก็บาคุสัน ulti ไปหนึ่งที8 ล้าน damage อุ้ยทำไมรอบนี้แรงจังเลยระบำข้างพังวินาศ5 ล้าน 5ครับผมโซนิกตีธรรมดาครับไปที่ ผมราชสีคำรามข่วนไป970,000สนามพลัง ราชาฟ้าตีธรรมดาโอ้โหสตอร์บิคิงไล่ควร1 ล้าน 2โคตรแรง บอลลอตเตะคืนกลับมาครับผมแล้วระบำข้างพีหน้าคืนกลับไป แบม5 ล้าน 2ไหนมันกันได้นี่ แล้วก็เกลิวเกลิวครับผมสิงโตควรเข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้ โห วาคุสันแล้วก็สิงโตขวดอีก800,000ความโหดของสิงโตผมนี่มันตึงจริงขวดอีกหนึ่งทีอีก800,000ใครมันจะไปยั้งวะเนี่ยราชสีคำรามโอ้โหอีก1.2 ล้าน ให้ตายเถอะ แรงเกินปุยมุ้ย แต่ ต่อจากนี้มันจะไม่แรงแล้วนะครับผมเพราะว่าราชานาฟ้า passive ของราชานาฟ้าหมดแล้วนะฮะ อุ้ย เฮ้ยปกติเป็นสักกะต้องตายแล้วนะเนี่ยตอนนี้ ต้องตีธรรมดามา บอลตีธรรมดามาหนึ่งทีเกลิวเกลิวต่อครับผม สิงโตควรอีกหนึ่งทีโอ้ยยังขวดแรงเหมือนเดิม บักซานตีคืนเข้าไปหนึ่งทีโตควรอีกหนึ่งทีโอ้โห damage นะนั่น โป้งด้วงต่อยหนึ่งที สิงโตข่วนอีกหนึ่งทีโซนิกตีธรรมดาเอาบขยี้ไป แล้วก็ราชสีห์คำราม เปี้ยง โอเค1,000,000อุ้ยแรง แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ราชาน้ำฟ้าตีธรรมดาก็ตีธรรมดากลับมาสำหรับมอนนะฮะ ระบำข้างพังวินาศเปี้ยงโอเค ไอ อะไรนะกริบาตีธรรมดาระบำข้าง ต่อแล้วก็ลูกเตะราชันสกิดมาฮะตอนนี้700,000 damage เตะแทบไม่เข้าเลยนะ เกลิวเกลิวต่อเลยครับผม1 ล้าน damage มันยังแรงกว่า damage สิงโตบีคิงผมมาทุกคน สิงโตบีคิงผมเบามากนะ โอเคระบำข้างของนี่นะ ต่อจากนี้ก็ขอเรียก speed คลิปไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไป โอ้โหจบ ทำ damage ได้ สถิติใหม่200 ล้านทะลุ200 ล้านแล้วครับผม ด้วง100 กว่าล้าน วิธีผมทำ damage แค่36 ล้านเองอะทุกคน นี่เป็นการนี่รีวิวด้วงหรือว่ารีวิวบิ๊กคิงครับดี มา ต่อจากนี้จะเป็นการรีวิวด้วงแล้วนะ ด้วง16อะไรบิ๊กคิง ต้องมา ด้วงและเหล่าสรรพสัตว์ของเขา ปู ไอ้นี่ตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะหาท่าก่อน หาท่ามันแทนตัวนี้ดิ กบ สิงโต นี่ ด้วงและเหล่าสรรพสัตว์ของเขา เอาตั๊กแตนมาดีกว่า เราจะเอาด้วงไว้อย่างนี้เลยนะ เราจะคือกระซุบเป็นคอเฉยๆ และเราจะเอามาตีครับ ครับ และเราจะเอามาตีกับ จงหมูไหม จงหมูไม่น่าไหวนะด้วงจงหมูก็สุดเหมือนกันนะ จงหมูไม่ไหว ควีนให้คนนี้ อ๋อ เฮ้ย มาไหม คนนี้แหละ เฮ้ย คนนี้แหละ ใช่เลย ตีกับควีนครับผม มาเลย 16 แล้วควีนก็มีเจลกระซูเหมือนกันด้วยนะฮะ มา ก็ เกลิวเกลิว อุ้ยบาท2 ล้านอะไรใช่เล่นนะ วอลข้างพังวินาศปิดงานลวกยุงได้ เออ 16ก็ยังไหว 16ก็ยังไหว เป็นไงโคตรตึง อีกสักคนไหมอีกสักคนไหมใจเย็นใจเย็นอีกสักคน ไม่เอาแล้วนะฮะ อ๋อ เป็นไงบ้างครับผมคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ให้ช่อง No Name ด้วยครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็ไปก่อนละครับ เจอกันคลิปนี้อัดวันเสาร์ที่ 25 แต่อาจจะได้ลงวันอาทิตย์ที่ 26 นะครับผม ไปละ บอกเลยว่าด้วงแบกจัดๆ